สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ โอ้โห พี่น้องของเพื่อนผู้รัก การเกษตร และต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน มาอยู่ที่หมู่หกครับ บ้านทับนคร ตำบลปัทวี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ที่นี่ที่มานี่ครับ เพื่อมาติดตามผลของการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์ WorldPlant WorldPlant Chitosan ที่สำคัญครับ ที่นี่ ได้รับการแนะนำจากที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์การเกษตรของบริษัทเวิลด์คลาสคือพี่อุ๋ย บอกว่าที่นี่เขาปลูกรวมกันในที่ สิบหก ไร่ มีทั้งเงาะ มังคุด ทุเรียนลองกอง มีครบถ้วนและอยู่ใกล้ๆกันด้วย แล้วเขาเพิ่งมาสนใจผลิตภัณฑ์ คู่หูมหัศจรรย์ วันนี้เป็นอย่างไรนั้นมาพบกับทั้งสามท่าน ทั้งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เจ้าของสวนทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนั้นผมขออนุญาต พี่อุ๋ยครับได้แนะนำตัวกับพี่น้องด้วยครับ
สวัสดีค่ะ อุ๋ยนะคะ นิสารัตน์ชื้นชุ่มค่ะ
เป็นที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์คาร์ซานและหญิงเกษตร ทั้งสองท่านครับเจ้าของสวนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีชื่ออะไรกันบ้างครับ
หนูชื่อลำพึงเนตรใสค่ะ
ครับผม
กล้าเจริญลำครับ
กล้าจะเริ่มลำพี่กล้าครับที่นี่เราเราปลูกอะไรกันบ้างครับ
มีเงาะ โรงเรียนแล้วก็มังคุด
ครับ
แล้วก็ทุเรียนพันหมอนทองแต่ว่าแปลงเล็กเราก็เพิ่งจะลงไปเมื่อสามเกือบสี่ปีแล้วจะมีกระดุมกับหมูสันคิง
โอ้
อ่าเพิ่มขึ้นมา
เป็นทุเรียนนะฮะ
ใช่ครับ
พี่ครับทั้งหมดที่พี่มีครอบครองพื้นที่เนี่ยกี่ไร่ครับ
ประมาณสิบหกไร่กว่าๆ
สิบหกไร่ เป็นเงาะสักกี่ต้นกันครับเนี่ย
ตอนนี้เงาะอยู่ประมาณสี่สิบต้นครับ
สี่สิบต้นเงาะอายุเท่าไหร่ครับอายุกี่ปีครับ
เงาะ ประมาณยี่สิบกว่าปียี่สิบปี
โอ้ยี่สิบปีก็เรียกว่าปลูกมารุ่นพ่อเราเลยสิเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห แล้วมีอะไรอีกครับนอกจากเงาะแล้ว
มีมังคุดมังคุดเกือบเงาะอายุเท่ากัน
เท่ากันยี่สิบปีเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็มี
ประมาณสักกี่ต้นครับ
มังคุดประมาณสองร้อยต้น
สองร้อยต้น
ครับ
แล้วมีอะไรครับ
มีทุเรียน
ทุเรียนประมาณเท่าไหร่ครับ
ทุเรียนตอนนี้รวมแปลงเล็กด้วยอยู่ประมาณสามร้อยต้น
สามร้อยต้น
ครับ
แล้วมีอะไรครับ
ก็มีลองลองกอง
ลองกอง
ใช่
ลองกองนี่ก็ปลูกมาเก่าแก่เหมือนกัน
ใช่เก่าแก่
อายุเท่าไหร่ครับ
ลองกองก็อยู่ประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบปีทุเรียนก็อายุ
ทุเรียนมี สิบปีเก้าปีอย่างเงี้ยเพราะมันมันปลูกแซมมาเรื่อย
อ๋อ เราปลูกแซมไปในสวนเงาะดั้งเดิมของเรา
ใช่ ใช่ครับ
กับมังคุดดั้งเดิมของเรา
ใช่
ตอนที่พี่อุ๋ยเข้ามาที่นี่เนี่ยด้วยเหตุผลอะไรครับมาแนะนำให้พี่กล้ากับพี่ลำพึงใช้เนี่ย
ที่แรกอะยังไม่กล้าแนะนำหรอก เพราะว่า เป็นน้าเนาะเดี๋ยวจะหาว่าโอ้เป็นตัวแทนก็มาขายมาขาย ทีนี้ก็เวลาเราไปสวนลูกค้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชวนเขาไปด้วยค่ะ
นะผู้หญิง
ใช่ค่ะ
น้าลำพึงไปแล้วยังไงครับ
จ้ะ ชวนไปชวนไปพอนะเขาเห็นเขาก็ถาม ส่วนนั้นใช้ส่วนนี้ใช้เขาก็ได้เกิดความเห็นแล้วค่ะ ตอนนี้เขาก็ยังเหมือนไม่ได้เปิดใจใช้จนมีเพื่อนเพื่อนของน้าเขยเนี่ยค่ะ มาชวนใช้
อ๋อคนเพื่อนของพี่โม่ง
ใช่ค่ะ
มาชวนพี่โม่งใช้
จ้ะ
อ้าวทั้งทั้งที่เรามาแนะนำ
ใช่เหมือนคนนั้นเขาก็อยากใช้อ่ะค่ะ
ครับ
แต่เขาก็ยังไม่กล้าเหมือนกันเขาก็เลยมาชวนน้าใช้เอาไหมซื้อเอี่ยวกันแล้วแบ่งกัน
อ๋อ
ลองใช้พร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่ติดตามเข้าไปนั่นน่ะเรายังไงครับติดตามเข้าไปส่งสวนอื่นๆนะพี่ลำพึง
ก็ก็ไปเห็นนะ แต่เราก็ยังนิ่งอยู่ เราก็เหมือนมึนอ่ะพูดง่ายมึนอ่ะ ก็ยังเฉยอยู่ไง แล้วก็จนที่ว่าน้องเนี่ยน้องเห็นมาชวนอ่ะ คือพี่สาวก็ไปใช้แล้วมันได้ผล
ครับ
แล้วเราก็ได้มาเห็นเองกับตาว่าสวนตรงกันข้ามกับเราอ่ะ เขาใช้แล้วเขาได้ผล เราก็ถึงเริ่มไง ก็เลยชวนอุ๋ยอ่ะมาคุย เราก็ถึงค่อยๆเริ่ม แล้วก็เลยเริ่มไปสั่งของจากเขา
เอาละครับทีนี้แหละครับผมก็จะมาถามผู้ปฏิบัติคือพี่กล้าพี่โม่งของผมเนี่ยพี่กล้าพี่โม่งครับเมื่อก่อนเนี่ยเรามันเราเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่พี่กล้าเป็นผู้ใช้ปฏิบัติเนี่ยเราเริ่มใช้
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทำใบก่อนจะเอาดอก
เมื่อปีที่แล้วปีหกสี่
ใช่ ใช่ครับ
ประมาณเดือนอะไรฮะ
ประมาณตุลา
ตุลาปีหกสี่
ใช่
ก่อนหน้านั้นมันเป็นยังไงครับหมายว่าเอาเงาะก่อนเอาเงาะก่อน
ปี อ๋อ
ตอนนั้นเงาะเป็นยังไงเรารู้สึกว่า
เงาะมันก็คือว่ามันดีอยู่นะแต่ทีนี้ว่าที่เรามาใช้ตัวนี้เราเห็นได้ชัดเจนว่าคือเราลดต้นทุนปุ๋ยปุ๋ยเคมีทางดินจากที่เคยว่าสิบวันใส่สิบห้าวันใส่อย่างเงี้ยเราก็ยืดระยะเวลาออกไปประมาณเดือนนึง
อ๋อ
มันก็ช่วยได้เยอะประหยัดไปเยอะเพราะครั้งเราใส่ก็อยู่ประมาณสิบลูกหรือว่าครึ่งตัน
ครับ
ต่อครั้ง
อืมอืม
มันก็ประหยัดได้พอประหยัดครั้งนี้มันก็ประหยัดอีกครั้งประหยัดอีกครั้งมันก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจากเดือนเราใส่สองหนถึงสามหนประมาณตันประมาณตันห้าหรือสองตันเนี้ย
อืม ครับ
เราก็ใส่อยู่ประมาณครึ่ง
เห็นอะไรในการเปลี่ยนแปลงของเงาะบ้างครับ
มันมันมันดกขึ้นนะแล้วทีนี้ว่ามันมันก็แลว่าใบมันดำสมบูรณ์แลแข็งแรงขึ้น
เงาะนี่นะ
ใช่ครับใบมันจะไม่เหลืองถ้าเงาะมีลูกส่วนมากใบจะเหลืองมันต้องคือว่าขาดอาหารทางดินอะไรประมาณนี้
อืม โอ้ครับผมขยับขึ้นมาครับใครจะตอบผมเรื่องของมังคุดอ่า
อ๋อมังคุดต้องเป็นเขาแล้วครับ
นะผมดูแล้วเนี่ยอยู่ข้างผมส่งกระแสจิตมาบอกว่าถ้ามังคุดอะฉันถูกไหมครับมังคุดที่นี่มีสองร้อยต้นถูกไหมครับสองร้อยต้นเนี่ยอายุก็คือยี่สิบปียี่สิบปีตอนนั้นที่เรายังไม่ได้ใช้อ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะมันเป็นยังไงครับ
มันก็ไม่ไม่นะใบมันก็ไม่แบบเนี้ยมันก็ไม่งามไม่เงาเท่าไหร่เงี้ยพอเราใช้ไปมันก็เริ่มเห็นความผิดปกติไงใบเบยมันก็เริ่มหนาขึ้นอะไรขึ้นเงี้ย
ก่อนหน้านั้นอ่ะ เราใช้เคมีอะไรเยอะมากในการที่จะดูแลรักษาเขาอะ
ไม่หนูไม่ค่อยได้ใช้เคมีนะหนูก็ใช้ชีวภาพเหมือนกันแต่ก็ผสมเคมีนิดหน่อย
อืมก่อนหน้านั้น
อ่าแล้ว จะแล้วก็จนแฟนเขาเริ่มมาใช้คู่หูเขาก็โฉบให้ เขาก็โฉบเจอทุเรียนเขาก็โฉบให้เจอเขาก็โฉบให้เนี่ยนี่มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้น
อืม
เราก็ไม่ได้ฉีดแบบว่าเต็มระบบเหมือนเหมือนทุเรียนอย่างเงี้ย
เนี่ย อ่า
ครับ
คือว่าเราพ่นทุเรียนเราผ่านเราก็โฉบให้
อ๋อ
แต่ที่นี้การเปลี่ยนแปลงมันก็เออเฮ้ยมันก็ดีนี่หว่าอะไรประมาณนี้
เหมือนเป็นผลพลอยได้
อ๋อพี่อุ๋ยคือหมายความว่างานหลักอะพี่เขาจะดูแลทุเรียน
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเผอิญมันมีต้นไม้เก่าแก่อยู่
ใช่
ใช่
นี่แค่โฉบนะ เพราะว่าใจจริงเราดูแลทุเรียนถูกไหมครับพี่โม่งแต่ที่สำคัญเราโฉบแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่สุดของ มังคุดก็คือ
ใบกับลูก
ใบ ลูก
ใบมันจะดำตลอดเลย
โอ้
ใบมันจะเข้ม
ครับ
จนเพื่อนมาเห็นเพื่อนถามว่าใช้อะไร
ฮะ
ก็บอกเขาว่าใช้นี่แหละคู่หูแล้วก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพก็บอกเขาแบบนี้
อืมอืมอืม ครับแล้วพอตอนนี้เราเห็นลูกแล้ว ลูกที่นี่มันแตกต่างกับของสมัยก่อนไหมยังไง
มันก็ผิวมันก็เลยน่าจะสวยกว่านะ
สวยกว่า
อ่าผิวมันก็เลยน่าจะสวยกว่ามองดู
แต่
สวยกว่า
ปีนี้คือว่าที่เห็นแตกต่างจากสวนอื่นเขานะ
ครับ
คือว่ามันเป็นลูกลูกเดียวลูกโทนอ่ะมันจะไม่เป็นไฟเลี้ยวนะ
อ๋อที่มีสองข้างสองข้างมาติดด้วยนะฮะเป็นกระพวนนะนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือลูกเดี่ยวจะเยอะขึ้น
ใช่
แล้วที่สำคัญผิวสวยด้วย
จ้ะ
ผิวสวยทรงดี
โอ้ทรงดี
เอา
เอาละครับมาดูกันที่ หัวใจที่พี่กำลังปลูกกันที่นี่ก็คือทุเรียน
ทุเรียน
ค่ะ
ทุเรียนที่นี่พันธุ์อะไรนะ
หมอนทองครับ
หมอนทองในสิบหกไร่นี่นะฮะ
ครับ
เป็นหมอนทองส่วนใหญ่มีทั้งหมดก็กี่ต้นครับ
ที่ได้ผลแล้วอยู่ร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่าต้น
ครับ
ก็หมายว่าอายุกี่ปีครับร้อยกว่าต้น
อายุประมาณตีไปเลยสิบปี
สิบปี
สิบปี
แล้วมีอายุอื่นอีกไหมครับ
มีสี่ปีฝั่งโน้นครับ
ฝั่งปูนฝั่งโน้นนะกี่ต้นครับ
อ่าแล้วก็ ฝั่งโน้นอยู่
ร้อยสามสิบป่ะ
ร้อยสามสิบต้น
ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยทุเรียนเขาจะออกเนี่ยเขาเริ่มกันกี่ปีสมัยก่อน
หกปี
หกปี
ห้าปีหกปี
เดี๋ยวนี้สามปีสี่ปีก็เริ่ม
เริ่ม
โอ้โหเรียกว่าย่นย่อระยะเวลา
ครับ
เอาละครับพี่ ตอนนั้นทุเรียนของเราเป็นยังไงครับพี่ดูแลยังไง
เมื่อก่อนก็ ซื้อยาตามร้านทั่วไปนะเนาะ
ครับ
ใครบอกว่าตัวไหนดีเราก็ใช้ไปเราก็ใช้ตามถามเพื่อนบางว่าอาการอย่างนี้มันต้องรักษายังไงไงเขาก็บอกมาอย่างนี้แต่ที่นี่ว่าเคมีมันมันแพงแล้ว อืมแต่ที่นี่ว่าเลยเขามาแนะนำให้ใช้ตัวนี้เขาว่าลองดูทีแรกผมก็
อืม
ยังไม่มีความรู้เรื่องนี้ว่าจะใช้ยังไง
ครับ
ถ้ามันเป็นปุ๋ย แล้วเราจะไปทามันจะเน่าเพิ่มไหมเพราะที่มันเน่ามันก็เป็นเพราะปุ๋ยปุ๋ยเยอะไป
อืม อันนั้นเรารู้ด้วยตัวเองหรือว่าเราไปถามคนอื่นเข้ามา
ใช่แล้ว เราเรารู้ด้วยแล้วเขาที่ว่าพูดพูดกันมาอ่าชาวสวน
พูดกันมา แต่เราก็เห็นจริงด้วย
จริง
เพราะเราใช้จริง
ใช่
ทำจริง
ใช่
แล้วเราก็รู้ว่าส่วนหนึ่งที่การเกิดแผลเกิดมาจากการใช้เคมี
ใช่
ส่วนหนึ่งที่มันตกค้างอยู่
ใช่
ทำให้พืชอ่อนแอใช่ไหมครับเออแล้วพอพี่มาเริ่มต้นใช้เนี่ย
ใช่ครับ
เมื่อตุลาที่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
เริ่มใช้จริงๆมันกับทุเรียนนอกนั้นก็ใช้โฉบเอาถูกไหมครับตอนนี้ตอนที่เราใช้กับทุเรียนครั้งแรกนะต้นมันเป็นไงครับมันโทรมมากไหมมันหมายความว่า
ใช่ มันก็โทรมอยู่นะแต่ก็ไม่ไม่ถึงกับโทรมมากอะไรแต่ว่าอย่างต้นนี้นะ
ฮะเนี่ย
มันจะมีแผลอยู่เนี่ย
โอ้
แต่ตอนนี้เรารักษามันแห้งแล้ว
ครับ
พอเวลาเราพ่นใบพ่นอะไรเงี้ยเราก็จี้แผลด้วย
ที่แผลด้วยก็หมายความว่าคู่หูมหัศจรรย์นั้นสามารถช่วยลดอาการบาดเจ็บของต้นไม้ได้ด้วย
อ่า ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนที่พี่ใช้นะพี่ใช้อัตราส่วนยังไงครับ ในทุเรียน
ที่เคยที่เคยจดมาให้ผมเนาะ
ไหม ครับ
ชุดหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
สองอย่างเนี่ยผมใช้ห้าถัง
ห้าถังคือถังละกี่ลิตรครับ
ถังสองร้อยลิตร
ถังสองร้อยลิตรห้าถัง
ใช่ครับ
ก็เท่ากับหนึ่งพันลิตร
หนึ่งพันลิตร
ครับ
คืออันนี้ผมใส่สองร้อย
ครับ
แล้วอันนี้ผมก็ถ้าพ่นทีเดียวห้าถังผมก็จะผสมน้ำหนึ่งลิตรแล้วก็เขย่าเขย่าเป็นสองร้อยเทครั้งละสองร้อยสองร้อยมาได้ห้าถังเหมือนกัน
ใส่ลงไป อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคอีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
คือว่าเอาขวดหนึ่งลิตรใส่น้ำแล้วก็เอาซองใส่
ครับ
เขย่าเขย่าใส่อันนี้สองร้อยใส่อันนั้นสองร้อยคือว่าจะลงตัวเป๊ะอะค่ะ
สอง สองร้อยซีซีนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ลงตัวเป๊ะ
มันจะพอดีกันเลย
โอ้อันนี้ก็ถือว่าแล้ววิธีพ่นของพี่พันธุ์ทำไงครับพี่ก้าครับพ่นทุเรียนเขาพ่นยังไงครับ หมายถึงว่า
ช่วงช่วงที่ว่าเราทำใบเราก็จะเน้นทางใบแล้วก็ท้องกิ่ง แต่ว่าผมจะเป็นคนที่พ่นยาโศกหน่อย
ทำไมครับ
เพราะว่าผมจะให้มันย้อยลงดินเพราะว่าเห็นว่าตัวเนี้ยนะต้องพ่นดินด้วยมันถึงจะดี
อ๋อ
อะไรผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลามากก็พ่นเห็นโศกทีเดียวเลยนะมันย้อยลงดินมันไปไหนอยู่แล้ว
อ๋อ
มันก็เลยได้กินด้วย
ครับก็ถือเป็นเทคนิคของเรา
ใช่ครับ
ถูกไหมครับที่ห่างอะพี่ตอนพ่นทุเรียนอะความระยะห่าง กี่วันครั้ง
การในการพ่น
ถ้า มันพ่นนะตอนนี้ฝนมันเยอะเราก็ต้องพ่น ประมาณสิบวัน
สิบวันครั้ง
อ่าใช่
ตั้งแต่ตอนตุลานู้นมาเราพ่นยังไงครับพ่นมาโดยตลอดใช่ไหมครับ
ถ้า ใช่ถ้าสิบวันถึงสิบห้าวันอย่างเงี้ย
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
มาโดยตลอดเลย
ใช่
ตั้งแต่ช่วงที่เราทำใบมานู่นเรื่อยมาเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
จริง
และอีกอย่างคือเราก็ต้องพ่นภายในสิบวันเพราะว่าเราต้องป้องกันหนอน ถ้าเราไม่มีหนอนยังไงทุเรียนเราก็ผ่านตัดไปเราก็ได้หัวแน่ๆ
ๆอืม ครับเอยเออพี่แล้วพวกหนอนพวกแมลงอะไรเนี่ยพี่จัดการมันยังไง
ก็ผสมเคมีไป
ต้องใส่เคมีด้วย
ใช่ครับ
เพราะยังไงมันก็เพราะนี่มันทำให้ต้นแข็งแรงละ
ใช่
แต่พวกหนอนพวกนี้มันมันมันก็มากินผลผลิตนั่นแหละถูกไหมครับแต่ว่าไอ้เชื้อโรคอะไรเชื้อโรคเชื้อราอะไรต่างๆมันก็ลดลงไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่เพราะยาลาอย่างน้อยผมก็สามครั้งใส่ยาลาครั้ง จากเมื่อก่อน
อ๋อ
ลดลดได้
ที่เราเราใส่ทุกครั้งประจำ
อ๋ออันนี้สามครั้งเราถึงจะใส่ยาลาครั้งหนึ่ง
ใช่
ก็คือก็ไปลดต้นทุนด้านของพวกยาลา
ใช่
ไปลดต้นทุนเรื่องของค่าแมลงถูกไหมครับเพราะต้นมันแข็งแรง
อ่า ใช่
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
ความเห็นของพี่ปีนี้เราคิดว่าผลกำไรที่เราจะได้รับเนี่ย มันจะแตกต่างกับปีแล้วไหมหมายถึงว่าเอาไปค่าเงินก็แล้วกันเพราะเราไปดูแต่ละอย่างแล้วเราเรานิยามยากถูกไหมเราว่าปีที่แล้วอ่ะ ถึงว่าพี่ได้เท่าไหร่พี่ลอง บอกให้ผมหน่อยกันแล้วกันพี่ได้เงินในการที่ดูแลทั้งสิบหกไร่เนี่ย
มันถ้าพูดเป็นเรื่องเงินมันมันพูดยากครับแต่ถ้าพูดเป็นเรื่องน้ำหนักอ๋ออย่างนี้จะง่ายกว่าเพราะว่าเงินมันอยู่ที่ราคาของมันขึ้นลงนี่ไง
ครับ เออเอาน้ำหนักมา เออจริงเนาะ
ใช่ครับ
น้ำหนักอาจจะว่าเอาทุเรียนก่อนนะ ทุเรียนเนี่ยเราจะได้ปีปีที่แล้วเราได้กี่ตัน
ทุเรียน ปีที่แล้วอยู่เจ็ดตันแต่ว่าเราเราเอาลูก
เจ็ดตัน
เยอะมากลูกเล็กแต่ปีนี้เราแต่งลูกมันน้อยเราเราเพิ่มน้ำหนักขึ้น
จะเราจะเน้นน้ำหนักแล้วปีนี้
เราเลือกน้อยเน้นน้ำหนัก
ใช่แล้วต้นไม้ก็จะไม่ไม่โทรมด้วย
พอไม่โทรมอย่างเงี้ยพี่คาดว่าปีเนี้ยเนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ยกำลังจะเก็บเกี่ยวถูกไหมครับประมาณสักกี่ตันทุเรียนของเรา
ปีนี้ครับ
ครับ
ปีนี้น่าจะอยู่เกือบติดประมาณสิบตัน
สิบตันจากที่หกเจ็ดตัน
อ่า ใช่
จะขึ้นเป็นสิบตันนี่คาดการณ์นะ
คาดการณ์
เมื่อก่อนนะพี่ลำพึงผมอยากสอบถามว่าผมขอไปถามเรื่องนิดหนึ่งอีกอันเดียว ลองกอง เพราะว่าเห็นมีลองกองไม่พูดถึงก็ไม่ได้
จ้ะ จ้ะ
เห็นว่าทำลองกองด้วยมันเป็นยังไงครับพี่ลำพึง
ลองกองมันก็ ปกตินะทำมามันก็ดกอยู่แต่พอเรามาได้ตัวนี้ช่วยมันก็เพิ่มขึ้นอีกเพิ่มปริมาณ
คำว่าเพิ่มปริมาณเนี่ยมันหมายความว่าไงครับน้ำหนักของลูกมากขึ้นหรือว่าไอ้ความยาวหรือของพวงของอะไรมันยังไงครับ
การติดดอกมันเพิ่มขึ้นดอกมันออกเยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราเพิ่งใช้ปีนี้เพราะยังไม่ได้ตัดของไง
มันเหมือนเปิดตาดอกไปในตัวด้วยอะไร
อ่า
อ๋อเหรอ
ด้วย แล้วก็ใบก็สวยยังไงใบก็ที่หนึ่งใบได้ดี
เอ๊ะลองกองนี่มันเทคนิคของมันคือถ้าถ้าดอกมันมาก มันติดผลมากงี้เหรอครับ
มาก
มันก็อยู่ที่เราเอาไว้ครับ
แต่นี่ว่าเราก็ต้องแต่งต้องอะไรช่วยเหมือน
มันต้อง
ก็เหมือนกันก็
ทุเรียนเหมือนกัน
อ่า
เหมือนกัน
เหมือน
ใช่
ผลไม้ก็ต้องมีการแต่ง
กัน ใช่อันไหนไม่สวยเราก็ตัดออกไปแต่ไง
ใช่
อ๋อ
เราต้องให้ออกไว้ก่อน
ก็สวนตัวเองตอนนี้จะตีออกหมดแล้วเพราะว่าทำสวนพี่ด้วย ทำสวนพี่ก็ลองกองพี่ก็ถือว่าดกผ่าน
ครับคำว่าตีออกนี่คืออะไรครับ
ใช่ ผมไม่ว่าผมผมจะโค่น
จะโค่นจะโค่นป่าของตัวเองออก
โค่น ออกโค่นแปลงของตัวเองออกแล้วก็เอาแต่ว่าแต่ของพี่ชายไง
โค่นแปลงของตัวเองอ๋อแต่ว่าเหลือแต่ของพี่เพราะพี่ให้ทำของเขาด้วยไง
แล้วหนูก็จะรีบอัดทุเรียนขึ้นมาไงรีบอัดทุเรียนสวน
อ๋อ นี่แหละครับ
พอมียาดีก็จะรีบอัดทุเรียนขึ้นมาเลย
ตัวเอง อ่ารีบอัดทุเรียนสวนตัวเองไว้ก่อน
มีของดีมีคู่หูคู่ใจ เรียกว่าคู่ชีวิตก็ว่าได้ใช่ไหมครับที่จะพอเรามาเจอแล้วเนี่ยเมื่อก่อนแค่ได้ยินเขาผ่านมาเป็นคู่หูคือคนพูดใส่หูเรา
เออ
เดี๋ยวนี้เริ่มเป็นคู่ใจต่อไปก็จะกลายเป็นคู่ชีวิตเราละเพราะว่ามันทำให้ชีวิตเรา
เมื่อก่อนยังไม่รู้จักเลยเนี่ยมี Facebook ขึ้นมาเอ้ยคุณแท็กขายคู่หูอะไรนะเอ๊ะใครมันไปแท็กผมผมก็ไม่รู้จักคู่หูคืออะไรฮะ
เอาละครับ
ตอนนั้นใครจะเจออ่ะอ่า
อ๋อมีคนมาแท็กเรา
อ่า
อ่า
ผมก็งงเอ๊ะใครใครเนาะ
ผมถามมาถึงตรงนี้ผมอยากรู้ว่าในอดีตที่ผ่านมานะ พี่โม่งกับพี่ลำพึงทั้งสองท่าน ใช้ต้นทุนในเรื่องของ ทั้งอาหารทั้งปุ๋ยทั้งเคมีต่างๆเนี่ย ในปีที่ผ่านมาใช้เยอะไหมครับ
สิบหกไร่ก็แสนฝ่า
แสนกว่า
อ่า
หลังจากมารู้จักคู่หูมหัศจรรย์แล้วเป็นยังไงครับ
ที่แรกมันก็สั่งของมาแล้วเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็เพิ่งจะมาใช้ตอน เปิดดอก
ก็ดอก
อืม
อ่าแต่ว่าพวกยาพวกของที่สั่งมาก็ยัง
มันสั่งมาแล้วก็เราก็ต้องใช้
ยัง
เราเราเรา
ต่อ
ยังอยู่ยังอยู่
ก็ยังเอาไว้อยู่เพราะเราใช้
ไว้อยู่
ยังอยู่
ตัวนี้
อ่า
มันทุนได้เยอะ
อ๋อ
ไว้อยู่แต่คือติดหนี้เขาอยู่แหละ
ของเราก็ยังอยู่
อันนั้นเป็นหนี้เขา
เออคือปุ๋ยยามันก็กองอยู่
<laughs> คือว่าเราเราแต่เราไว้ที่โรงยา
อ๋อ
ก็เลยหันมาลองตัวนี้
ลองนี่อย่างเดียวเลย
ลองนี้อย่างเดียว
ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วมาจนถึงนี่
ใช่
ลองนี่อย่างเดียว
ใช่
ที่ผ่านมาแสนกว่าคิดไปสักแสนกว่านั่นแหละของที่เหลือก็คือมันก็ต้องใช้
อ่า
ปีปีเนี้ยเราคิดว่าต้นทุนด้าน อาหารพืชเนี่ย ด้านที่ดูแลรักษาพืชเราเนี่ยมันเป็นไงครับเราใช้คู่หูเนี่ย
เป็นจำนวนเงินเนาะ
เอาเป็นเงินก็ได้ครับ
อ่าใช้หมดลังหน่อยๆแต่ก็ยังมีปุ๋ยทางดิน
อ้าว
แต่
อย่างเงี้ยก็คงยังไม่ถึงครึ่งแสนอ่ะ
ก็ไม่ถึงครึ่งแสน
จ้ะ
อ่า
ก็เรียกว่ามันโอ้โหลดลงไป
ตีไปที่เต็มที่ห้าหมื่นเต็มที่
ห้าหมื่น ลดต้นทุนจากที่ใช้ทั้งอาหารเสริมพืชปุ๋ยทางดินและเคมีที่เกี่ยวกับการรักษาโรคพืช หมดไปเป็นแสนปีที่ผ่านมาแต่พอเริ่มต้นหันมาใช้แล้ว ก็พูดออกมาจากปากพี่โม่งและพี่ลำพึงว่าลดลงมาซึ่งพี่อุ๋ยซึ่งมาดูแลเป็นที่ปรึกษาอยู่ก็บอกว่าประมาณสูงสุดห้าหมื่น แล้วก็คิดว่ายังมีเหลืออยู่นะครับยังใช้ไม่หมดด้วยซ้ำไปก็แปลว่าต้นทุนนั้นลดเป็นครึ่งต่อครึ่งก็ว่าได้
ใช่
ใช่เพราะเราตัดฮอร์โมนออกไปตัดยาลาออกไปเนี่ยฮอร์โมนเราก็แทบไม่ต้องใส่อะไรช่วย
ถูกไหมครับ โอ้ ฮอร์โมนไม่ได้ใส่ยาลาไม่ได้ใส่ คือหมายความว่าเพราะยาลาอะไรครับเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วสามครั้งใส่หนึ่งครั้ง
ใช่
ใช่
และสิบ สิบห้าวันท่านดูสิครับว่ามันผ่อนปลนทุนของเรา ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรครับนี่คือผู้ที่ใช้จริง ใช้แล้วดีใช้แล้วชอบ พี่จะบอกพี่น้องเกษตรกร พี่โม่งก่อนกันแล้วกันพี่โม่งจะบอกพี่น้องเกษตรกรที่กำลังลังเล ในการที่ เราจะจะลดต้นทุนกันแล้วผลผลิตที่ได้รับมันก็เห็นไปแล้วนะฮะว่าแต่ละอย่างละอย่างนั้นสมบูรณ์อย่างไร เชิญครับ
ครับ ใครที่ ลังเลอยู่ตอนนี้นะก็ลองเปิดใจดูไม่ต้องมาก แค่ลองก่อนยังไม่ต้องเชื่อผม แค่ลองใช้เองหุ้นกับเพื่อนก็ได้หนึ่งลังหารสามหารสี่ก็ได้ตอนนี้จะมีตัวแถมให้ใช้แค่สองสามครั้งเราก็จะเห็นผล พอสองสามครั้งเนี่ยมันก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง เราจะเห็นผลแล้วคราวนี้เราอยู่ที่ดุลพินิจเราเราจะใช้ต่อหรือว่ายังไงแล้วแต่แต่ผมผมว่าที่ผมใช้มาผมผ่านโอเค
โอ้โหผ่านโอเคแหมนี่ถ้าถ้าเสียงหนักแน่หน่อยผ่านโอเคอย่างนี้เลยครับ พี่ลำพึงครับพี่ลำพึงครับในฐานะที่พี่ลำพึงเนี่ย ตามติดชีวิตพี่อุ๋ยไปทั้งไปส่งผลิตภัณฑ์ไปเห็นสวนคนอื่นที่เขาใช้ทำไมเขาสั่งเยอะจังเลย แล้วพี่อ่ะวันหน้าพี่ก็ต้องมาเป็นบอกใช้ดีใช้จริงใช้แล้วชอบบอกต่ออย่างไรครับเชิญบอกพี่น้องเกษตรกรครับ
ค่ะ อ่าอยากจะบอกว่ายาคู่หูมหัศจรรย์ใช้แล้วดีจริงๆจ้ะ ถ้าใครสนใจเรื่องอะไรก็ถามน้องอุ๋ยได้หรือว่าทนายก็มาดูที่สวนได้ว่าใช้แบบไหนแล้วใช้แล้วมีอาการเป็นยังไงเนี่ยนะอย่ามัวแต่ช้าเหมือนหนูไปส่งเขาทุกวันแต่ไม่ยอมใช้เองจนต้องให้คนอื่นเข้ามาชวนใช้อย่างเงี้ยมันก็เกือบช้าไปปีเนี้ย ถ้าพี่น้องอยากทำใบทุเรียนรับประกันตัวนี้ผ่านค่ะ
โอ้โห ทั้งสองท่านบอกผ่านพี่อุ๋ยครับในฐานะที่คำว่าลดต้นทุนเนี่ย เจ้าของสวนทั้งหลายเนี่ยเมื่อมาใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ แล้วลดต้นทุนพี่อุ๋ยในฐานะที่มาเป็นที่ปรึกษาเนี่ย เขาจะลดต้นทุนมากกว่านั้นได้อย่างไรครับในการที่มาเป็นที่ปรึกษาครับ
ลดต้นทุนด้วยการใช้และดีบอกต่อค่ะ มีคนซื้อใช้ต่อใช้ต่อเราเรื่อยๆเราก็ได้เงินคืนเรื่อยๆสมมุติว่าน้าใช้ และน้าซื้อใช้ต่อเรื่อยๆน้าก็มีเงินปันผลคืนเรื่อยๆค่ะ
เอ้า นี่คือ
ก็ลดต้นทุนลงไปอีกค่ะ
ใช่ครับเมื่อเข้าสู่ระบบระบบจัดจัดจัดการให้ท่านเหมือนกับใช้ คู่หูมหัศจรรย์ฟรี
ค่ะ
ที่สำคัญนั่นคือต้นทุนที่ท่านลดต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขั้นที่ว่าเมื่อแนะนำต่อแนะนำต่อกลายเป็นใช้ฟรี
ใช่
ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นฟรีถูกไหมครับที่สำคัญเงินก็ได้มา มากมายมหาศาลสมกับคำที่ว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้านทีเดียวพี่อุ๋ย ช่วงหลังเนี่ยเรามีเขาเรียกว่า ปุ๋ยทางดินปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร ได้ออกมาแล้วซึ่งจะไปช่วยในการที่ว่าเคมีที่ตกค้างปุ๋ยที่ตกค้างและไม่สามารถไปเป็นอาอาหารแก่ต้นพืชได้ ตัวหญิงเกษตรเนี่ยสามารถไปทำให้ สารอาหารที่ตกค้างอ่ะเปลี่ยนเป็นสารอาหารที่ไปใช้กับพืชได้ พี่อุ๋ยได้แนะนำหรือยังครับ
แนะนำแล้วค่ะตอนนี้น้าก็เริ่มสนใจแล้วค่ะ แต่วันก่อนไปส่งกับน้ามาลูกค้าสั่งสองตัน อันนั้นเขาจะใช้ช่วงที่ว่า ทุเรียนรัดใบอ่อนนะคะกลัวจะร่วงแต่พอใส่ของเราไปแล้วหยุดร่วงได้ค่ะ
อ๋อ
หยุดร่วงได้
พี่โม่งมีความสนใจไหมครับ ปุ๋ยอินทรีย์ตาหญิงเกษตร
เดี๋ยวผมต้องดูติดตามดู
ติดตามดู
ดูก่อนดูผลงานก่อน
พี่ลำพึงล่ะครับเป็นไงบ้างดูผลงานก่อนนะ
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าผมก็ต้องมาติดตามมาดูแล ว่าพร้อมกับพี่อุ๋ยแหละครับเป็นคนพาผมเข้ามาดู ว่าหลังจากใช้หญิงเกษตรแล้ว ขนาดนี้เรียกกันว่าสามเกลอก็ว่าได้คือมี WorldPlant WorldPlant Chitosan แล้วก็ยังมีหญิงเกษตรซึ่งเป็นปุ๋ยทางดินซึ่งตัวนี้นะครับจุลินทรีย์ที่ในนั้นน่ะเขาสามารถไปย่อยสลายนะ สารอาหารที่มันใช้ประโยชน์กับพืชไม่ได้ทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตงอกงามเพราะเขาปล่อยสารที่ใช้ได้มาเลยพี่น้องเกษตรกรครับนี่ก็ให้เห็นว่าความยั่งยืนทางการเกษตรและที่สำคัญการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเกษตรกรวันนี้เราได้รู้แล้วว่า พี่โม่งพี่ลำพึงและที่ปรึกษาพี่อุ๋ยได้มาดูแลสวนแห่งนี้รับรองได้ว่าโอเคผ่านเพราะว่าใช้แล้วดีใช้แล้วชอบใช้จริงรับรองได้ว่าท่านบอกต่อรวยแน่นอนวันนี้เราทั้งสี่ขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้เย้